สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศกันนะครับผม การรับขนทางอากาศภายในประเทศ หมายความว่าการรับขนคนโดยสาร สัมภาระหรือของทางอากาศยาน ซึ่งคู่สัญญาตกลงให้ถิ่นต้นทางและปลายทางตั้งอยู่ในอาณาเขตประเทศเดียวกัน หมวด 1 การรับขนคนโดยสารและสัมภาระ มาตรา 9 นี้กำหนดว่าตั๋วเครื่องบินหรือเอกสารการเดินทางต้องระบุข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเดินทาง เช่น จุดเริ่มต้น จุดหมายปลายทาง และจุดแวะพัก เพื่อให้ผู้โดยสารทราบรายละเอียดการเดินทางของตนเอง มาตรา 10 กำหนดว่าหากผู้โดยสารเสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนเครื่องบินหรือระหว่างขึ้นลงเครื่อง ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น มาตรา 11 กำหนดว่าผู้ขนส่งอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบทั้งหมด หากพิสูจน์ได้ว่าผู้โดยสารมีส่วนผิด หรือผู้ขนส่งได้ทำทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเกิดความเสียหาย มาตรา 12 กำหนดวิธีการคำนวณความเสียหายโดยใช้หน่วย SDRS และจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่ง เพื่อให้มีความชัดเจนและเป็นมาตรฐานในการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรับขนทางอากาศระหว่างประเทศ SDRS เป็นหน่วยเงินตราสากลที่ใช้ในการจำกัดความรับผิดในการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศ มาตรา 13 กำหนดว่าถ้ากระเป๋าเดินทางเสียหาย ต้องรีบแจ้งสายการบินทันทีที่รู้ และอย่างช้าไม่เกิน 7 วัน ไม่งั้นจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ เว้นแต่เกิดจากการฉ้อฉลของผู้ขนส่ง มาตรา 14 ถ้ามีคดีความเกี่ยวกับการบินระหว่างประเทศเกิดขึ้นในศาลของประเทศใด ประเทศนั้นก็จะใช้กฎหมายของประเทศตนเองในการตัดสินคดี มาตรา 15 กรณีที่เกิดความล่าช้าในการรับขนคนโดยสาร ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้เพียง 4,694 หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสารแต่ละคน มาตรา 16 หากกระเป๋าเดินทางที่ลงทะเบียนไว้เสียหายหรือหาย สายการบินจะชดใช้ค่าเสียหายให้ตามที่กฎหมายกำหนด แต่เราสามารถจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเพิ่มวงเงินชดเชยได้ มาตรา 17 หากสินค้าที่ส่งทางอากาศเสียหายหรือหาย สายการบินจะชดใช้ค่าเสียหายให้ตามที่กฎหมายกำหนด แต่ผู้ส่งสามารถจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเพิ่มวงเงินชดเชยได้ มาตรา 18 ถ้าสินค้าหรือสัมภาระเสียหายระหว่างการขนส่งโดยสายการบินหลายแห่ง ผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องสายการบินใดก็ได้ หรือฟ้องร้องทุกสายการบินพร้อมกันก็ได้ และทุกสายการบินต้องร่วมกันรับผิดชอบ มาตรา 19 ถ้าสายการบินที่ขายตั๋วให้เราทำอะไรผิดพลาด สายการบินที่บินจริงก็ต้องรับผิดชอบด้วย แต่ความรับผิดชอบของสายการบินจะไม่เกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ มาตรา 20 ถ้าพนักงานหรือตัวแทนของสายการบินถูกฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับการบินระหว่างประเทศ พนักงานหรือตัวแทนนั้นก็สามารถจำกัดความรับผิดของตัวเองได้เหมือนกับสายการบิน มาตรา 21 ถ้าทั้งสายการบินและพนักงานถูกฟ้องร้องพร้อมกัน วงเงินชดเชยรวมทั้งหมดจะไม่เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด มาตรา 22 ถ้าเรารับกระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้เครื่องออกมาโดยไม่พูดอะไร แสดงว่าเรายอมรับว่ากระเป๋าอยู่ในสภาพดี ในกรณีเสียหายต้องแจ้งภายใน 7 วัน ในกรณีล่าช้าต้องแจ้งภายใน 21 วัน มาตรา 23 ถ้าเราเดินทางโดยเครื่องบินที่มีการต่อเครื่องหลายเที่ยว และแต่ละเที่ยวบินดำเนินการโดยสายการบินต่างกัน สายการบินแต่ละแห่งก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนี้เฉพาะในส่วนของเที่ยวบินที่ตัวเองให้บริการ หมวด 2 การรับขนของ มาตรา 24 เมื่อมีการส่งของทางอากาศ ต้องมีเอกสารแสดงรายละเอียดการส่ง อาจเป็นใบตราส่ง หรือเอกสารอื่นที่มีข้อมูลเหมือนกัน และหากผู้ส่งต้องการ ก็สามารถขอใบรับของได้ มาตรา 25 ใบตราส่งทางอากาศต้องมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการขนส่งสินค้า เช่น จุดเริ่มต้น จุดหมายปลายทาง น้ำหนักสินค้า และชื่อที่อยู่ของผู้ส่งและผู้รับ มาตรา 26 เมื่อมีการส่งของทางอากาศ หากต้องผ่านพิธีการต่างๆ เช่น ศุลกากร ผู้ส่งอาจต้องแสดงเอกสารที่บอกสภาพของสินค้า แต่สายการบินไม่ต้องรับผิดชอบในเอกสารนั้น มาตรา 27 กำหนดให้มีใบตราส่งทางอากาศ 3 ฉบับสำหรับผู้ขนส่ง ผู้รับตราส่ง และผู้ตราส่งพร้อมรายละเอียดการลงลายมือชื่อ มาตรา 28 กรณีมีหลายหีบห่อ ผู้ขนส่งหรือผู้ตราส่งสามารถขอเอกสารแยกได้ มาตรา 29 การไม่ปฏิบัติตามมาตรา 25 26 27 28 จะไม่ทำให้สัญญาขนส่งไม่เป็นโมฆะ มาตรา 30 ผู้ส่งสินค้าต้องรับผิดชอบข้อมูลในใบส่งของ หากข้อมูลผิดพลาดจนเกิดความเสียหาย ผู้ส่งต้องชดใช้ แต่ถ้าสายการบินให้ข้อมูลผิด สายการบินก็ต้องชดใช้เช่นกัน มาตรา 31 ถ้าสินค้าที่ส่งทางเครื่องบินเสียหายหรือล่าช้า ต้องรีบแจ้งสายการบินภายในเวลาที่กำหนด ไม่งั้นจะเรียกร้องค่าเสียหายไม่ได้ มาตรา 32 ผู้ส่งสินค้ามีสิทธิเปลี่ยนแปลงการส่งสินค้าได้ เช่น เปลี่ยนที่ส่งหรือให้ส่งคืน แต่ต้องไม่ทำให้คนอื่นเสียหาย และต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเอง ถ้าสายการบินทำตามคำสั่งโดยไม่ดูเอกสาร แล้วเกิดปัญหา สายการบินต้องรับผิดชอบ มาตรา 33 เมื่อของมาถึงปลายทาง ผู้รับของจ่ายเงินค่าส่งครบถ้วนแล้ว ก็มีสิทธิรับของได้เลย และสายการบินต้องแจ้งให้ผู้รับของทราบเมื่อของมาถึง มาตรา 34 ทั้งผู้ตราส่งและผู้รับตราส่งต่างมีสิทธิและหน้าที่ในการบังคับใช้สิทธิตามกฎหมาย มาตรา 32 และ 33 ในนามของตนเอง โดยไม่คำนึงว่าจะกระทำเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น มาตรา 35 มาตรา 32 33 และ 34 ไม่เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วระหว่างผู้ตราส่งและผู้รับตราส่ง มาตราเหล่านี้ไม่ส่งผลกระทบต่อสิทธิของบุคคลภายนอกที่ได้รับสิทธิมาจากผู้ตราส่งหรือผู้รับตราส่ง มาตรา 36 ผู้ส่งสินค้าต้องเตรียมเอกสารศุลกากรให้ครบถ้วนและถูกต้อง สายการบินไม่ต้องตรวจสอบ มาตรา 37 สายการบินต้องรับผิดชอบหากสินค้าเสียหายระหว่างขนส่งทางอากาศ เว้นแต่เกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือความผิดของผู้ส่ง ความรับผิดชอบครอบคลุมถึงช่วงเวลาที่สินค้าอยู่ในความดูแลของสายการบิน มาตรา 38 ให้นำความในมาตรา 12 มาใช้บังคับแก่ความรับผิดของผู้ขนส่งในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีล่าช้าในการรับขนของโดยอนุโลม มาตรา 39 กติสายการบินจะชดใช้ค่าเสียหายตามน้ำหนักของสินค้า แต่ถ้าผู้ส่งต้องการวงเงินชดเชยที่สูงขึ้น สามารถแจ้งและจ่ายเงินเพิ่มได้ มาตรา 40 ถ้าของที่ส่งมาบางส่วนเสียหาย จะคิดค่าชดเชยจากน้ำหนักรวมของหีบห่อที่ของนั้นอยู่ถ้าของที่เสียหายนิดเดียว แต่ทำให้ของอื่นๆ ที่ส่งมาด้วยกันเสียหายไปด้วย จะคิดค่าชดเชยจากน้ำหนักรวมของหีบห่อทั้งหมดที่เสียหาย มาตรา 41 แม้กฎหมายจะกำหนดวงเงินชดเชยสูงสุดไว้ แต่ถ้าสายการบินผิดจริง ศาลก็สั่งให้จ่ายค่าดำเนินคดีเพิ่มได้ แต่ถ้าสายการบินเสนอเงินชดเชยให้แล้ว และศาลเห็นว่าเหมาะสม ผู้เสียหายจะไม่ได้ค่าดำเนินคดีเพิ่ม มาตรา 42 สายการบินไม่สามารถกำหนดเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดชอบของตนเอง หรือลดวงเงินชดเชยที่กฎหมายกำหนดได้ ถ้าทำเงื่อนไขนั้นจะเป็นโมฆะ แต่สัญญาส่งของส่วนอื่นยังคงใช้ได้ มาตรา 43 ถ้าพนักงานหรือตัวแทนของสายการบินถูกฟ้องร้องเรื่องเกี่ยวกับสินค้าเสียหาย พนักงานหรือตัวแทนนั้นก็สามารถจำกัดความรับผิดของตัวเองได้เหมือนกับสายการบิน และยอดรวมค่าเสียหายที่ได้รับจากทั้งสายการบินและพนักงานจะไม่เกินวงเงินที่กฎหมายกำหนด มาตรา 44 ถ้ารับของมาแล้วไม่พูดอะไร แสดงว่ายอมรับว่าของอยู่ในสภาพดีถ้าของเสียหายต้องรีบแจ้งสายการบินภายใน 14 วัน ถ้าของมาช้าต้องแจ้งภายใน 21 วัน ถ้าไม่แจ้งภายในเวลาที่กำหนด จะฟ้องร้องไม่ได้ เว้นแต่สายการบินโกง มาตรา 45 ถ้าส่งของแล้วมีสายการบินหลายแห่งรับช่วงส่งต่อกัน แต่ละแห่งก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของตัวเอง หมวด 3 การรับคนร่วมกัน มาตรา 46 ถ้าส่งของโดยใช้ทั้งเครื่องบินและรถบรรทุก กฎหมายนี้จะใช้เฉพาะตอนที่ขนส่งทางเครื่องบินเท่านั้นโดยให้เป็นไปตามมาตรา 37 วรรค 4 หมวด 4 การรับขนทางอากาศที่ดำเนินการโดยบุคคลอื่นที่มิใช่ผู้ส่งตามสัญญา มาตรา 47 ถ้าเราซื้อตั๋วเครื่องบินจากสายการบิน A แต่สายการบิน B เป็นคนบินให้ ให้ถือว่าสายการบิน B ทำการบินแทนสายการบิน A เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ มาตรา 48 ถ้าสายการบินที่ขายตั๋วให้เราไม่ได้บินเองทั้งหมด แต่ให้สายการบินอื่นบินแทนบางช่วง ทั้งสองสายการบินต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนี้ โดยสายการบินที่ขายตั๋วต้องรับผิดชอบทั้งหมด ส่วนสายการบินที่บินแทนรับผิดชอบเฉพาะช่วงที่บิน มาตรา 49 ถ้าสายการบินที่บินจริงหรือพนักงานทำผิด สายการบินที่ขายตั๋วต้องรับผิดชอบด้วย ถ้าสายการบินที่ขายตั๋วหรือพนักงานทำผิด สายการบินที่บินจริงก็ต้องรับผิดชอบด้วย แต่ไม่เกินวงเงินที่กฎหมายกำหนด มาตรา 50 ปกติจะแจ้งอะไรกับสายการบินไหนก็ได้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนแผนการส่งของ ต้องแจ้งกับสายการบินที่ขายตั๋วเท่านั้น มาตรา 51 ถ้าพนักงานของสายการบินทำตามหน้าที่แล้วเกิดปัญหา พนักงานก็สามารถจำกัดความรับผิดได้เหมือนสายการบิน เว้นแต่จะทำผิดร้ายแรง มาตรา 52 ถ้าฟ้องร้องทั้งสายการบินที่ขายตั๋ว สายการบินที่บินจริง และพนักงานของทั้งสองสายการบิน วงเงินชดเชยรวมทั้งหมดจะไม่เกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด และแต่ละคนจะไม่ต้องรับผิดเกินวงเงินของตนเอง มาตรา 53 สายการบินไม่สามารถกำหนดเงื่อนไขที่ยกเว้นความรับผิดชอบของตนเอง หรือลดวงเงินชดเชยที่กฎหมายกำหนดได้ ถ้าทำเงื่อนไขนั้นจะเป็นโมฆะ แต่สัญญาส่งของส่วนอื่นยังคงใช้ได้ หมวด 5 การฟ้องเรียกค่าเสียหาย มาตรา 54 การฟ้องร้องค่าเสียหายจากการขนส่งทางอากาศต้องเป็นไปตามกฎหมายนี้เท่านั้น และจะเรียกร้องค่าเสียหายเกินจริงไม่ได้ มาตรา 55 ถ้าต้องการฟ้องร้องค่าเสียหายจากการขนส่งทางอากาศ ต้องฟ้องภายใน 2 ปี นับจากวันที่เครื่องบินถึงปลายทาง หรือวันที่ควรจะถึง หรือวันที่การขนส่งหยุดลง มาตรา 56 ถ้าต้องจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินบาท โดยอิงกับหน่วย SDRS จะใช้อัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ศาลตัดสิน และใช้อัตราของธนาคารแห่งประเทศไทย หมวด 6 การรับขนทางอากาศภายในประเทศ มาตรา 57 กฎหมายที่ใช้กับการบินระหว่างประเทศสามารถนำมาปรับใช้กับการบินภายในประเทศได้ด้วย มาตรา 58 ถ้ามีเรื่องฟ้องร้องเกี่ยวกับการบินในประเทศต้องไปขึ้นศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ บทเฉพาะกาล มาตรา 59 ถ้ามีคดีเกี่ยวกับการบินในประเทศที่ยังไม่จบก่อนที่กฎหมายนี้จะเริ่มใช้ ก็ให้ศาลตัดสินคดีนั้นต่อไป โดยไม่ต้องใช้กฎหมายนี้ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ผู้เข้าชม ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ